ลำดับต่อไปเป็นพิธีถวายพัะตาหารเป็นสังฆทานสำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายสังฆทานคือกัลยาณมิตรพรทิพสีสำราญและกัลยาณมิตรปิยธิดาปิ่นชัยพัฒพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสับปุรุษย่อมให้ทาน เช่นข้าวและน้ำที่สะอาดประณีตามการสมควรอยู่เป็นนิดแด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยมสำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้นได้ชื่อว่าให้ฐานะห้าประการแก่ปฏิคาหดังต่อไปนี้คือให้อายุ ให้วันนะให้สุข,ขะให้ภละและให้ปฏิภาณผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วยท่านสาธุชนทั้งหลายบุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลายดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจ กล่าวคำถวายพัะตาหารเป็นสังฆทานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับหันธรรมยังพุทธสา,าตตภาวะโตอุพพาคนามการังกะโรมาเสนาโมตัสสะ ภัคขาวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภัคขาวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ สัมพุทธ,ธ,ธ,ธาสาอิมานิมยังพันเตอิมานิมยังพันเตพัตตานิพัตานิสัปาริวารานิสัปริวารานิภิกขุสังคสาภิกขุสังคสะโอโนชยามาโอโนชยามา

หิตายะสุขายะนิพพานายะจานระข้าแต่พระภิสุสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระพิสุสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายพัตาาหรัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระพิสุสง์แด่พระภิสุสง์ขอพระพิสุสงขอพระภิสุสง์สสงจงรับจงรับ พัตตาหารภัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายของข้าพระเจ้าทั้งหลาย,ยเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุข เพื่อมรักผลนิพพานเพื่อมรักผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเทินตลอดกาลและนานเทินสาธุตั้งใจกรวดน้ำอุทิศกุศลและรับพรพระกันนะให้วางใจบ่บเข้าไปในกลางดวงบุญ ที่เป็นดวงสว่างติดหน้าที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดวางใจเบาๆเข้าในกลางดวงบุญนั้นจนทั้งดวงบุญขยายพร้อมนักตึกเราเลิกถึงผู้ที่เราจะตั้งใจอุทิศกุศลให้แบ่งบุญให้ไม่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะมีชีวิตยู่หรือละโลกไปแล้วก็ตามอันได้แก่ผู้มีประคุณของเราทั้งหลายมีมารดาปิดา ปู่ย่าตาทวดปันพบุรุษครูบาอาจารย์ญาติสนิทมิสหายสัมพันธชนบุคคลเป็นที่รักของเราทั้งหลายรวมทั้งเทวดาที่รักษาอายุของเราเทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนาเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิทั้งหลายอีกทั้งคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมาเราก็ขอโหสศิก,กรรมซึ่งกันและกันและแบ่งบุญให้ตามส่วนห่งกรรมนั้น แล้วเราตั้งใจรับพรพระกันนะยะทาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินนางเปตานางอุปกปะปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเะปุเรนตุสังกปา จันโทปนรสโยยะามณิโชติรสโยยะาสัพพิติโยเววาชนตุสัพพะโรโคว,วินาสตุมาเตะภวันตารายโยอสุขินิขา Yeah, okay. i uh, วัฏทโกธนวัฏทโกสริวัฏทโกยสวัฏทโกะพลวัฏทโกวันนวัฏทโกสุขวัฏทโกะตสัมาตุคารุขะพยา จุปัฏฐานเนกาอันตรายยาปิวินาสันตุจเตยชะสาชัยเสนทิทนาลาภังโสติพางยังสุขังพลังเสริอายุจวันโนจพ ยาสวะสัตวะสัจายุวัจัจียวสิทธิ์เทวันตุเตยภวตุสัพพังคะลงรักขันตุสัพพเทวตาสัพพวัฏฐานุภาแหนัสธาสธิภวัน ตุสัพพังคัลังรักขันตุสัพพเทวัตตาสัพพธรรมานุปาเวอนาสัทธาสดิภวันตุเตภวตุสัพพังคัลังรักขันตุสัพพเทวัตตาสัพธาม ท่สดีอวันตุเตสาธุตั้งใจบูชาพระกันนะอรหังสมมาสัมพุทโภพควา พุธทพพธทังพระขวันตังอภิวาเทมิพุธทธังพระขวันตังอภิวาเทมิพุทธโทมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากาโตภะคะวตาธรมโมสวากาโตภะคะวตาธรมโมธัมมังนามสามมิธัมมังนามสามมิธรมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆนามามิสังฆนามามิสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกรากรากราขอให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายและยอน,นักสร้างบารมีทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวารทั้งอยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศทั่วทั้งโลกจงมีแต่ความสุขความเจเริญความรุ่งเรืองในร่มเงาบาวรพระพุทธศาสนาให้สมปราถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการทุกโศกโรคภัยปัญหาประสักดใดๆที่มีอยู่ให้มาลายหายสูญไปเป็นอัศจรรย์ ให้มีอายุขยยินยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีเป็นนานๆปฏิบัติธรรมก็ขอให้เข้าถึงพัธรรงกายได้โดยง่ายพร้อมทั้งมีสมบัติมากมายติดตามตัวไปทุกภุกชาติและได้ติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกคนเทอิสาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับกระกระกระ